อ่า กลับมาดูกันอีกทีนะครับ เมื่อกี้ Live อยู่มันหายไปเลยครับ นี่อ่ะ กลับกล้องก่อน ก็ขึ้นเสาครับ เสาตัวสุดท้ายแล้วนะครับ ต่อจากเมื่อกี้นะครับ วันนี้ก็ขึ้นตัวโครงทัดนะครับ งานพื้นยังไม่ได้ทำนะครับ รีบมาก่อนนะครับ วันไหนแดดดีต้องต้องต้องรีบขึ้นนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกนะครับ ถ้าสนใจงานก่อสร้างก็ลองสอบถามมาได้นะครับ เป็นพวกงานโครงนะครับ เมื่อกี้ผมก็พูดค้างอยู่ของ Live ที่แล้วนะครับ พูดค้างอยู่ในเรื่องของตัวโครงสร้างนะครับ เอ <laughs> พอดีเดี๋ยว ดูก่อนนะครับ ผมพอดีปรับกล้องอีกตัวหนึ่งนะครับ เข้ามาปรับกล้องอีกตัวหนึ่ง ตัวโครงสร้างตัวนี้นะครับ ก็ผมเรียกว่าโครงสร้างตัว เอช ดับเบิลยู เอช ซี นะครับ ก็ลักษณะของตัวโครงสร้างนะครับ ก็จะเป็นตัว ตัวเสา ตัวเสาที่เป็นเสาไวแฟงนะครับ แล้วก็ตัวโครง โครงถักนะครับ ตัวโครงทัดที่เป็นโครงถักนะครับ ตัวนี้นิยมที่สุดแล้วนะครับ เผื่อถ้าใครอยากจะก่อสร้างโกดังอาคารนะครับ ก็โครงสร้างอันนี้แข็งแรงนะครับ ก็แนะนำนะครับ เพราะว่า ลูกค้าหลายท่านนะครับ ก็ก็ใช้โครงสร้างนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆนะครับขันน็อตกันนะครับ เดี๋ยวผมเล่าไปเรื่อยนะครับ ก็เอาตัวเครนมายกนะครับ ตัวโครงทัดอันนี้ก็ขึ้นตัวสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ ต่อกลางก่อนนะครับ ตัวโครงที่ประกอบน็อตแบบนี้ดีนะครับ เพราะว่าในอนาคตนะครับ ก็เรา สามารถที่จะถอดประกอบหรือว่าเราจะขายโครงสร้างทิ้งก็ได้นะครับ ถ้าเผื่อเราต้องการเอาพื้นนะครับ ไปพัฒนาทำอย่างอื่นนะครับ เพราะว่าพื้นที่บางพื้นที่ส่วนใหญ่พื้นที่ที่สร้างโกดังนะครับ ก็จะเป็นพื้นที่ที่เอ่อ อาจจะอยู่ไกลนิดนึงนะครับ เราสร้างเป็นที่ทำงานนะครับ พอที่ดินแพงขึ้นเราก็อาจจะเอาตัวที่ดินไปทำอย่างอื่นนะครับ หรือว่าขายก็ได้นะครับ ไอตัวโครงสร้างพวกนี้นะครับ เราก็สามารถ แกะออกนะครับ แล้วเราก็เอาขายได้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นโครงสร้างพวกเอ่อที่เชื่อมในที่นะครับ เวลาตัดออกก็จะอันตรายนิดหนึ่งครับ พอตัดออกแล้วบางทีก็ไม่รู้จะไปต่อตรงไหนนะครับ นี่ก็เป็นไอตัวชุดเกลียวเร่งนะครับ เดี๋ยวไอตัวนี้มันชุดแบบกากบาทนะครับ นะครับ มันจะมากากบาทอยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็ขึงให้เกิดความแข็งแรงครับ พวกนี้จะแข็งแรงที่สุดก็ต่อเมื่อมัน ยึดต่อกันเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เชื่อว่าหลายหลายๆคนชอบดูนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่คลิปนะครับ ก็ผมก็ อยากที่จะมาทำตอนนี้นะครับ เพราะว่ามัน เห็นภาพได้ชัดนะครับ ตัวโครงสร้างนะครับ นี่ครับ ตัวเสานะครับ เป็นเสาไวแฟงนะครับ คล้ายๆกับพวกเสาบีมนะครับ ก็เป็นพวกแบบเสามีปีกเนี่ยครับ มันจะมีรอยมีอะไรบ้างนะครับ ก็เอาสีมานะครับ เดี๋ยวค่อยเก็บสีกันนะครับ งานก่อสร้างก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้จะเป็นตัวโครงซอยนะครับ เดี๋ยวก็เอาขึ้นมาขึงนะครับ ตัวโครงซอยเดี๋ยวจะเอาขึ้นมาขึงระหว่างตรงนี้นะครับ นี่ หนึ่ง สองนะครับ แล้วก็สามนะครับขึ้นแล้ว พาเดินมาดูผมก็อัดกล้องหนึ่งไปด้วยนะครับ เห็นแล้วเสียวนะครับ ผมไม่กล้าขึ้นนะครับ ดูเฉยๆยังเสียวเลย ต้นเมื่อกี้นะครับเล่าให้ฟังต้นเมื่อกี้นะครับ ก็ ตอนตั้งนะครับ นี่เดี๋ยวลองดูนะครับว่าหัวนะครับ หัวที่เป็นหัวโครงทัดนะครับ ว่ามันจะ ตั้งกันตรงหรือเปล่านะครับ ตรงหมายถึงว่า คือไอ้ตัวพอดีเนี่ยมันมันเหล็กเราเชื่อมมานะครับ มันพอดีอยู่แล้วนะครับ มีเพียงแค่ว่าตอนตั้งนะครับ ก็กว่าจะ ขยับให้ลงแต่ละช่วงได้นะครับ พอดีตัวนี้นะครับมันเป็นตัวริมนะครับ ก็เดี๋ยวเอาลงนะครับ เอาลงให้ ให้ มันจะมีเสานะครับ มันจะมีเสาสองต้นเนี่ยนะครับ คอยกำกับบังคับอยู่นะครับ มันจะได้ตรงแนวของมันด้วยนะครับ จะช้าก็ต้นริมเนี่ยครับ แต่อย่างถ้าเป็นต้นอื่นครับ ก็ เนี่ยช่วงสามตัวนี้ครับก็ไม่มีปัญหาวางได้เลยนะครับ วางแล้วยึดได้เลยนะครับ แล้วก็ปรับตำแหน่งเอานะครับ นี่ของอันนี้ดูหัวหัวฝั่งนี้นะครับ หัวฝั่งนู้นก็เหมือนกันนะครับมันขยื่นมานะครับ แต่ตอนนี้มันลงล็อกแล้วนะครับ เมื่อกี้พี่สองคนนะครับเขาก็ไปอยู่ตรงกลางนะครับ เพื่อที่จะให้มัน ลงล็อกนะครับ ผมขายโครงสร้างอย่างเดียวด้วยนะครับ เฉพาะโครงสร้างเหล็กก็ขายด้วยนะครับ แต่ถ้าขายซื้อแต่โครงสร้างเหล็กไปก็เนี่ยครับต้องไปประกอบเองแบบนี้นะครับ จริงๆให้ผมไปประกอบด้วยก็ได้นะครับ จ้างผมติดตั้งไปเลยนะครับ ก็ดีที่สุดนะครับ โครงสร้างมีปัญหาอะไรนะครับ ผมก็ดูแลให้อยู่แล้วนะครับ อ่าถึงเวลาขันน็อตนะครับ อันนี้ดูค่อนข้างจะพอดีหน่อยครับนะครับพอดี คือบางทีนะมันจะมีตำแหน่งที่องศาของเสานะครับอาจจะ ผิดผิดเพี้ยนเพี้ยนหรือวัดกันไม่ตรงนิดหน่อยนะครับ ก็จะมีปัญหาได้นะครับ อันนี้ก็พอดีพอดีนะครับนี่ก็กำลังใส่น็อตอยู่นะครับ ไม่กล้าเดินไปใกล้ๆอยากพาไปดูใกล้ๆนะครับแต่ว่า <laughs> ด้วยตัวผมเองเนี่ยผมอยากดูไกลๆมากกว่านะครับ นี่เห็นไหมครับ เห็นเสาไหมมันเสามันจะมีรูอยู่ไอ้ต้นนี้ไม่มีรูนะครับต้นนั้นมันมีรูอยู่นะครับเดี๋ยวจะ ทำหลังคานะครับทำหลังคาคุมเข้าไปเพราะว่าเดี๋ยวทางด้านหน้าก็จะมีงานก่ออิฐฉาบปูนนะครับขึ้นมาเป็นตัวออฟฟิศนะครับ พอด้านหน้ามีออฟฟิศเราก็ใช้ตัวหลังคานะครับก็พึ่งพากับตัว เสาของตัวโกดังไปด้วยเลยนะครับเดี๋ยวทำหลังคายื่นออกไปนะครับ มันก็เลยมีรูอยู่ นี่นะครับยาวเลยนะครับตัวหลังคานะครับยาวนี่เห็นไหมมีรูมีรูมีรูนี่ยาวเลยนะครับ เขาเป็นงานออกแบบนะครับก็ต้องคือออกแบบให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับก็จะได้เตรียม เตรียมไว้นะครับ พื้นด้านหน้านะครับเห็นไหมครับที่พี่เขายืนเหยียบนี้นะครับ นี่เป็นโครงเหล็กสองชั้นนะครับเดี๋ยวเตรียมเทพื้นของงาน เอาแล้วน็อตหล่น น็อตหล่นผมคงไม่ช่วยหยิบนะครับ <laughs> ช่วยกันเองนะครับ คงไม่ได้ไปช่วยหยิบน็อตนะอ๋อไม่ไหวนะ นี่ก็ดูโครงสร้างพื้นไปก่อนนะครับ น้ำเต็มเลยฝนมันตกนะครับ นี่วันนี้โชคดีนะครับแดดดีนะครับ เห็นแดดแล้วแบบชอบเลยนะครับ พอฝนตกนี่ทำงานไม่ได้เลยนะโอ้โหเห็นแดดนี่ต้องรีบทำงานเลยนะครับ คนอื่นเห็นแดดนี่หลบเข้าร่มนี่โอ้โหทำงานก่อสร้างนี่เห็นแดดแล้ววิ่งเข้าใส่เลยนะครับ อืม น็อตใกล้จะครบแล้ว นี่นะครับมันมีตัวบังคับเดี๋ยวผมพามาดูข้างหลังดีกว่านะครับเนี่ยไอ้ข้างหลังก็ติดเสร็จแล้วนะเดี๋ยวดูใกล้ๆได้ นี่นะครับ ข้างหน้ามีรูไว้ยึดน็อตนะครับแต่ว่าด้านหลังไม่มีนะครับ ตอนมาตอนเช้าก็ถ้าเผื่อ ขึ้นใครถ้าไม่ได้อยู่หน้างานขึ้นเสาผิดต้นนี่ก็ วุ่นวายอยู่นะครับเช้าก็มีบ้างนะครับคุยกันนะครับ ดูตัวการยึดโครงด้านบนนะครับมันก็จะมาเป็นครึ่งหนึ่งนะครับ หน้าตรงนี้นะครับเนี่ยนะครับระยะประมาณห้าเมตรห้าสิบ สิบห้าระยะมันห้า สิบห้าเมตรนะครับ ช่วงความกว้างสิบห้าเมตรนะครับเราก็ทำตัวโครงทัดนะครับครึ่งหนึ่งครับอย่างละครึ่งนะครับแล้วก็มาต่อกันที่หน้างานนะครับ หลังนี้ก็เล็กๆนะครับ ก็ขนมารอบเดียวนะครับ ขนมาลงตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ แล้วก็รอเครนนะครับ ขึ้นมายกติดตั้งนะครับ ใครสนใจงานก่อสร้างนะครับ ก็สอบถามมาได้นะครับ ยิ่งเป็นงานโครงเหล็กนะครับ เพราะว่าที่โรงงานนะครับ เราเป็นโรงงานผลิตเหล็กอยู่แล้วนะครับ ก็คือเชื่อมเหล็กแฟบเหล็กเองนะครับ ตอนนี้ก็มีคนจ้างงานแฟบเหล็กบ้างครับ <coughs> ช่วงสองปีหลังนี่นะครับ ขายโครงสร้างอย่างเดียวด้วยนะ นี่ในโครงสร้างที่เห็นนี่นะครับ ถ้าใครอยากรู้ถามมาทาง ไลน์ ไอ ดี ได้นะครับ เดี๋ยวผมลองคิดราคาให้นะครับ ตัวโครงสร้างเหล็กนะครับ ผมจะมีตัวโครงสร้างที่เป็นโครงสร้างโกดังอยู่หลายขนาดนะครับ ก็สำหรับไทนี้นะครับ ผมเรียกว่า เอช ดับเบิลยู เอช ซี นะครับ ก็คือตัวเสานะครับ มันจะเป็นไวแฟงหลังคาโครงถักนะครับ ก็ตัวนี้นิยมมากที่สุดแล้วนะครับ แต่ถ้าอยากให้บางคนอยากให้ดูคลีนคลีนสวยๆกว่านี้นะครับ ก็ไม่ใช้โครงถักก็ได้นะครับ ใช้เป็นตัวโครงที่มันเป็นไวแฟงเหมือนกันนะครับ ก็ราคามันก็จะแพงกว่านี้นิดหน่อยนะครับ โอ้ตายแล้ว ถ่ายไปนี่อายใช้แรงงานเด็กด้วยนะ <laughs> ได้เห็นรูปของพี่ช่างเขานะครับ นะ ใครอยากผมอยากอ่านอย่างเลยนะครับ มีคนคอมเมนต์มาเหมือนกันนะครับ มีคนพิมพ์มานะครับ แต่ว่าผมอ่านไม่ค่อยออกนะครับ พิมพ์มาได้นะครับ เดี๋ยวผมอ่านออก เดี๋ยวผมลองดูให้นะครับ เดี๋ยวติดตั้งตัวอันนี้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ติดตั้งตัวโครงพักเสร็จนะครับ ก็เดี๋ยว มาติดตัว โครงซอยครับ ไม่รู้คนอื่นเรียกว่าอะไรนะครับ ผมเรียกโครงซอยนะครับรู้สึกจะ สับทัดนะครับพี่อีกคนเรียกว่าสับทัดนะครับ เนี่ยเนี่ยวางตำแหน่งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะค่อยๆขึ้นไปทีละตำแหน่งนะครับ มีรอยบ้างนะครับ แต่ว่าข้อดีของมันนะครับ ก็ ตอนวางเจโบนะครับ เราก็วัด วัดมาให้มันได้ตำแหน่งพอดีนะครับ ตัวโครงนะครับ ตัวเสาตัวโครงเวลาขึ้นมันก็จะไม่มีปัญหานะครับ ตำแหน่งได้องศาได้นะครับ ตอนเช้าก็อาจจะขลุกขลักนิดหน่อยนะครับ เพราะว่า คนหน้างานกับตัวเสาเสามันมีหลายต้นนะครับ ก็จะงงๆกันหน่อยนะครับ ก็เป็นบทเรียนนะครับ ก็ ตอนมาจากโรงงานนะครับ ก็ควรจะระบุไว้ด้วยนะครับ ว่าเป็นเสาต้นที่เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าบางที ลูกค้านะครับเขาต้องเอาเสานะครับมาวางนะครับ เพื่อตั้งเสาเอกนะครับ ตั้งแล้วผิดต้นนะครับ มาพูดเรื่องโครงสร้างนิดนึงนะครับเผื่อใครอยากจะรู้นะครับ ตัวโครงสร้างแบบนี้นะครับของผมนะครับ เรียกว่า เอช ดับเบิลยู เอช ซี นะครับ ซึ่งเป็นที่ที่มันเอ่อเป็นโครงสร้างที่นิยมที่สุดแล้วนะครับ ก็คือจะเป็นเสา wide flange นะครับ หลังคาโครงถักนะครับ แล้วก็จะมีโครงสร้างอีกแบบหนึ่งที่ใกล้เคียงกันนะครับ ก็คือเป็นเสา wide flange แล้วก็เป็นหลังคา wide flange นะครับ ตัวโครงสร้างแบบนี้นะครับ ข้อดีของมันนะครับ ก็ สามารถที่จะติดตั้งตัวหูช้างนะครับ เพื่อรับเครนได้นะครับ อันนี้จะเห็นอยู่นะครับ ที่มันยื่นๆมานี้นะครับ อันนี้คือหูช้างไว้รับเครนนะครับ ที่อาจจะเห็นเป็นพวกเหลืองๆนะครับ เดี๋ยวตั้ง เป็นคานนะครับ ยาวๆนะครับ ของเครนนะครับ ก็สำหรับตัวโครงสร้างอันนี้นะครับ ก็ ที่บอกนะนิยมที่สุดแล้วนะครับ ก็มันจะมีอีกโครงสร้างหนึ่งนะครับ ที่คล้ายๆกันนะครับ หน้าตาอาจจะดูสวยกว่านี้หน่อยนะครับ เพราะว่ามันจะดู เสามันจะไม่เท่ากันนะครับ อันนี้มันจะเท่าๆกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นเสา wide flange แล้วก็ลองมาเชื่อมต่อเพิ่มหูช้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าถ้าเผื่อมันเป็นมันจะมีอีกอย่างหนึ่ง รู้สึกจะเรียกว่า build up beam นะครับ ก็คือจะเป็นเหล็กนะครับ เอาเหล็กมาตัดนะครับ แล้วก็มาเชื่อมนะครับ ก็ตัวโครงนะครับ มันก็จะแบบ บางจุดนะครับ มันก็จะขึ้นแบบมีความสลิมตรงนี้ใหญ่เข้าไปตรงนี้เล็กอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตัวนั้นก็จะดูสวยงามกว่านะครับ ก็อาจจะแพงขึ้นกว่ากันสักนิดหนึ่งนะครับ แต่ละโครงสร้างนะครับ เราก็จะมี ความกว้างนะครับสูงสุดนะครับที่แตกต่างกันนะครับ อย่างตัว เอช ดับเบิลยู เอช ซี นะครับที่เป็นโครงถักนะครับ ถ้าเป็นในบริษัทของเรานะครับ ก็ความกว้างนะครับ ก็ถ้าลูกค้าชอบนะจะอยู่ที่ไม่เกิน สามสิบห้า เมตร โดยที่ไม่มีเสากลางนะครับ นี่นะครับจะเห็นนะครับว่าตรงกลางไม่มีเสานะครับ ตัวนี้ก็ ออกแบบแล้วก็คำนวณ โดยวิศวกรไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถกว้างได้ถึง สามสิบห้า เมตรนะครับ โดยไม่มีเสากลางนะครับ ถ้าเป็นตัวที่มันเป็นเสา wide flange แล้วก็ตัวโครงหลังคา wide flange นะครับ ก็ สี่สิบ เมตรนะครับ โดยที่ไม่ต้องมีเสากลางนะครับ แต่ถ้าเป็น build up beam นะครับ ก็กว้างได้ถึง ห้าสิบ เมตรนะครับ แต่ไม่ใช่ว่ามันจะกว้างต่อไปไม่ได้นะคือถ้ากว้างกว่านี้ก็อาจจะต้องมีเสามาค้ำนะครับ แค่นั้นเองนะครับ ส่วนถ้าเผื่อเราจะมีหูช้างแบบนี้นะครับ ที่เอาไว้เป็นหมายถึงเครนนี่หมายถึงเครนที่เอ่อเอา อยู่บนหัวเสาแบบนี้นะครับ เครนที่อยู่บนเสานะครับ ก็น่าจะไม่เกินสัก สามสิบ เมตรนะครับ ตัวนี้คือผมอะตัวผมเองเนี่ยผมไม่ใช่วิศวกรนะครับ ก็เลย อาจจะ ตอบได้อยู่บางส่วนนะครับ ตามความรู้ที่มีนะครับ ตัวนี้มันแค่ สิบห้า เมตรนะครับ ก็วางเครนได้ ถ้าเผื่อมันเกิน สามสิบ เมตรนะครับ ถ้าเป็นแบบโครงสร้างอาคารสัก สี่สิบห้าสิบ เมตรนะครับ ส่วนใหญ่เขาก็จะเป็นเครนที่มัน เป็นเครนตั้งในโรงงานนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มคลายน็อตละ เอาไว้เดี๋ยว ถ้าคลายน็อตบ้างบางส่วนนะครับเวลาขึ้นไปติดตัวที่มันเป็น ตัวสับทัดหรือว่าโครงซอยเนี่ยนะครับมันก็จะมันจะง่ายขึ้นนะครับ คิดว่านะครับเขาน่าจะ ทำ จริงๆตัวพื้นก็ จริงเราจะเทไว้ก่อนก็ได้ครับถ้าเผื่อมัน ในสภาพที่มันเป็น ปกตินะครับ ก็อาจจะเทพื้นไว้ก่อนก็ได้นะ อืม นี่ยังที่ยังไม่ได้ทำก็เป็นงานวางท่อนะครับ งานรั้วนะครับ อุ้ย เหล็กขึ้นมา เดินเตะเหล็กซะงั้นผม ตัวงานรั้วนะครับก็จะเป็นพวกกำแพงกันดินด้วยนะครับ นี่มันจะมีแผ่นปูนลึกไปอยู่เมตรประมาณเมตรหนึ่งนะครับ แผ่นเมตรแผ่นเอ่อช่วงระยะของเสาเนี่ยนะครับ เมตรห้าสิบนะครับมันก็เราก็จะมีตัวแผ่นที่อยู่ข้างล่างนะครับอยู่บนใต้คานนะครับ ก็ลึกลงไปอยู่ประมาณเมตรหนึ่งนะครับเป็นกำแพงกันดินนะครับ พาเดินไปดูเรื่อยๆ อ่า
ตรงเนี้ยจะยาวกว่าตรงนู้น
ท่อปลวกอะ ไอ้ท่อไว้ฉีดปลวกอะ
ไม่ผมกำลังถามคุณว่า ตัวเนี้ยเส้นเนี้ย คุณว่าเท่ากันไหม
ไม่รู้เลยพี่
เนี่ยตัวเนี้ยกับตัวเนี้ยเท่ากันไหม เออ เนี่ยเนี่ยสิ่งที่คุณจะต้องรู้เนี่ย
<laughs>
เออ สุดท้ายไม่เท่ากันนะต่างกันอ่า ไม่กี่เซนเองอ่ะแต่มันไม่เท่ากัน
อ๋อ ครับ
สี่ สี่สี่ห้ากับสี่สี่สี่เก้าเก้าต่างกันเท่าไหร่
อ๋อครับ
สี่สี่ห้ากับสี่เก้าเก้า
ห้าเซนเหรอ ลบถูกปะเนี่ยผม
เอาสี่ร้อยห้าสิบดีกว่า
อ่า
สี่ร้อยห้าสิบกับห้าห้าร้อยห้าสิบ
ครับ
เฮ้ย สี่ร้อยห้าสิบกับห้าร้อย
โอ้ย <laughs>
เท่ากับห้าสิบอะไร
อ่า ห้าสิบเซนเหรอ
ห้าสิบมิล
อ่าห้าเซน
ห้าสิบมิลก็คือห้าเซน
อ่าใช่ใช่
ผมกำลังผมกำลังสงสัยว่าทำไมมันต่างกันห้าเซน เพราะอะไรวะงง
นิดนิดหนึ่งนะครับวันนี้
จริงๆมันไม่ควรจะต่างกันห้าเซนนะ
ยัง ดูแล้วมันไม่
เพราะว่าตาม
เป๊ะ
ทฤษฎีแล้วมันน่าจะเป๊ะนะ สงสัยว่าเพราะอะไรวะ
ๆเดี๋ยวผมดูนะครับมีอะไรก็พิมพ์ถามมาได้นะครับ
อ๋อผมเข้าใจแล้ว นี่ไง
อันนี้ พี่ก็ช่วย
มันก็ไม่ใช่
ช่างดู
ตรงนี้ก็อยู่ตรงกลางนี่หว่า
อะไรที่มันไม่ถูกไม่ต้องนะครับ ในบริษัทเราก็จะมียิ่งวันติดตั้งนะครับก็จะมีคนมาช่วยดูกันหลายคนนะครับ เอ๊ะฝั่งนู้นไม่รู้เห็นหายไปไหนกันหมดอ๋ออยู่ฝั่งนู้นมองไม่เห็น ในการที่ช่วยกันดูได้หลายคนแบบนี้ดีนะครับ ไม่มีใครสามารถที่จะแบบแอบซ่อนหรือว่าหมกเม็ดอะไรไว้ได้นะ <laughs> ข้อดีมันก็คือจะแบบนี้นะครับ